Good morning, everyone. Today we are going to learn about writing memo. สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาการเขียนภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง Unit ทู นะคะ บทที่ สอง ของเรานะคะ ในเรื่อง Writing Memo หรือว่าการเขียนบันทึกย่อในสำนักงานนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงหัวข้ออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับ Content นะคะสำหรับวันนี้จะมีเรื่อง what is memo นะคะ memo คืออะไรนะคะ why memo ทำไมเราต้องใช้ memo ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น example หรือว่าตัวอย่างในการเขียน memo นะคะ รวมไปถึงหัวข้อสุดท้าย memos form นะคะ แบบฟอร์มสำหรับการเขียน memo นะคะ วันนี้เป็นหัวข้อทั้งหมดที่เราจะพูดถึงกันตรงนี้นะคะ ไปที่หัวข้อแรกก่อนเลยค่ะนักเรียน ครูขอตั้งคำถามก่อนว่า what is memo นะคะ มีใครทราบไหมคะว่า memo คืออะไรนะคะ memo นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ มาจากคำเต็มว่า memorandum นะคะ What is memo ถ้าเป็นการตอบคำถามว่า what is memo แบบจริงๆเลยนะคะ เขาบอกว่า a memo is a short official note that is sent by one person to another within the same company or organization นะคะ memo เนี่ยจะเป็น short note นะคะ เป็น short message เป็นข้อความสั้นๆนะคะ ที่มีการใช้ภาษาที่ค่อนข้างที่จะทางการนิดนึงนะคะ เพื่อใช้สื่อสารกันนะคะ มีความชัดเจน มีความสั้นกระชับ สื่อสารกันภายในองค์กรเดียวกัน หรือในบริษัทเดียวกันนะคะ ในนี้ครูได้เขียนความหมายสั้นๆนะคะของ memo ไว้ว่า it is a short message from one person to others in the same office นะคะ นั่นหมายถึงเป็นข้อความสั้นส่งจากคนหนึ่งถึงคนอื่นๆนะคะ ที่อยู่ในออฟฟิศหรือที่ทำงานเดียวกันนะคะ ซึ่งคำว่า memo มาจากคำเต็มๆว่า memorandum นะคะสำหรับภาษาที่ใช้ค่ะ นักเรียนลองดูบริเวณนี้นะคะ ครูทำเป็นเครื่องหมายถูกไว้ให้ สอง อัน จะได้ทราบว่าภาษาที่เราจะใช้ในการเขียน memo เนี่ย แน่นอนค่ะนักเรียนมันเป็นข้อความที่ใช้ในสำนักงานในที่ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ทั้ง formal แล้วก็ semi formal นะคะ Formal ก็คือทางการเนาะ แล้วก็ semi formal ก็คือกึ่งทางการนะคะ ใช้รูปแบบการเขียนทั้งสองแบบนี้ได้นะคะ ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่าทำไมเราต้องใช้ memo ด้วยนะคะ Why memo ทำไมต้องเป็น memo ด้วยนะคะ มาดูจุดประสงค์ในการใช้นะคะ ในการเขียน memo เราเขียน memo ไปเพื่ออะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเขาบอกว่า we use memo to inform นะคะ inform คือให้ข้อมูลค่ะนะคะ อันที่สอง remind นะคะ คือการเตือนความจำนะคะ ต่อไป report นะคะ การรายงาน และอันสุดท้ายหลักๆเลยก็คือใช้เพื่อการ communicate หรือว่าการสื่อสารนะคะอ่า communicate สื่อสารกันภายในองค์กรนะคะ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตาม การนัดหมายการประชุมนะคะ มีการนัดหมายต่างๆ ก็จะใช้วิธีการเขียน memo ได้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่อง advantage หรือว่าข้อดีนะคะ ทำไมคนเราถึงเลือกที่จะใช้เขียน memo หรือบันทึกย่อเนี่ยในสำนักงาน ทำไมไม่เขียนจดหมาย ทำไมไม่เขียนประเภทอื่น เขียน short note เขียนเอ่อเป็น post it แปะไว้ก็ได้นะคะครูใช่ไหมคะ อันนี้นะคะเรากำลังจะพูดถึงตัว advantage หรือว่าข้อดีของการเขียน memo กันนะคะ แน่นอนอย่างแรกเลยครูสรุปมาให้เป็น สาม point หลักๆนะคะ ก็คือ quick short แล้วก็ clear นะคะ quick นะคะ เป็นข้อความสั้นๆค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นการเขียน memo เนี่ยไม่ได้กินเวลามากนะคะในการเขียนนะคะ ใช้เวลาน้อยในการเขียนก็เลยเป็นคำว่า quick คำแรกเป็นข้อดีอย่างที่หนึ่ง อันต่อมาค่ะ เนื้อหามันสั้นกระชับนะคะ ไม่ยืดเยื้อนะคะ ต้องการจะสื่อสารอะไรเขียนใส่ไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นข้อดีแบบที่สองก็คือ short นะคะ ความสั้นกระชับ และอันสุดท้ายภาษาที่เราใช้ใน memo หรือว่าวิธีการสื่อสารการเขียนประโยคหรืออะไรก็ตามนะคะ ถ้าเป็นการเขียน memo จะต้องมีความ clear นะคะ ก็คือชัดเจนเข้าใจง่ายนะคะ เพราะว่าเราสื่อสารกับหลายคนในองค์กรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะสามารถสรุปข้อดีของ memo ได้เป็น สาม ส่วนด้วยกัน คือ quick short แล้วก็ clear นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่อไปที่เราจะพูดถึงกันนะคะ อันนี้เป็น example of writing memo นะคะ หรือว่า ตัวอย่างในการเขียน memo นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบฟอร์มอยู่สักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องที่สี่ที่เราจะพูดถึงกันก็คือเรื่องของแบบฟอร์มในการเขียน memo นะคะ บรรทัดแรกเลยค่ะนักเรียนเป็นคำว่า to นะคะ to ตามที่เราเคยเรียนมาเลย to คือถึงนะคะ ถึงใครนะคะ อันนี้เขาบอกว่าถึง all staff นะคะ ถึงพนักงานทุกคนนะคะ from sales manager ผู้จัดการฝ่ายขายนะคะ sales นะคะ แล้วก็ subject subject ตัวนี้เป็นหัวข้อนะคะ หัวข้อหรือหัวเรื่องเป็นส่วนที่อ่านแล้วจะต้องทราบคร่าวๆว่า memo เนี้ยมีเนื้อหาหลักๆเกี่ยวกับอะไร เช่น อันนี้เขาบอกว่า subject ของเขาเนี่ยคือ meeting appointment หรือว่าการนัดหมายการประชุม อย่างนี้เป็นต้น คนอ่านก็จะทราบแล้วว่า อ๋อ memo นี้เขียนมาเพื่อจะสื่อสารเรื่องการนัดหมายการประชุมนะนะคะ ส่วนประกอบที่สี่ค่ะ คือ date นะคะ หรือว่าวันที่นะคะ วันที่ที่เราจะเขียนลงไปใน memo จะเป็นวันที่ที่เรากำลังเขียน memo นั้นอยู่นะคะ จะไม่ใช่วันที่ที่จะเป็นเนื้อหาที่อยู่ใน memo หรืออะไรนะคะ ให้เป็นวันที่ปัจจุบันที่เรากำลังเขียน memo นั้นอยู่นะคะ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของเนื้อความนะคะ ส่วนของเนื้อความมาดูอันนี้ดีกว่า เขาบอกว่า there will be a meeting on January twenty-sixth at Golden Grand Meeting Room at nine A M Please wear the office uniform and prepare for the speech นะคะ นักเรียนขาครูขออนุญาตแบ่งเนื้อความตรงนี้ออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเราจะเรียกเขาว่ารายละเอียดหรือสิ่งที่ผู้เขียนอยากให้ผู้อ่านทราบนะคะ เป็นรายละเอียดทั้งหมด หัวข้อเขาบอกว่าอันนี้เป็นการนัดหมายการประชุมนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาส่วนแรกเขาพูดถึงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการนัดหมายประชุมทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมี meeting นะ มีการประชุมวันที่ ยี่สิบหก มกราคม อ่ะ บอกสถานที่เรียบร้อยนะคะ Golden Grand Meeting Room นะคะ บอกเวลาเรียบร้อยด้วยว่า เก้าโมงเช้านะคะ อันนี้คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองค่ะนักเรียน หากมีอะไรที่อยากจะแจ้งนะคะ หรือบอกให้คนอ่านปฏิบัติ ปฏิบัติตามนะคะ ให้ทำตามนะคะ หรือว่าขอความร่วมมือเรื่องอะไร เราจะเขียนต่อในส่วนที่สอง อันนี้เขาบอกว่า please wear the office uniform and prepare for the speech เห็นไหมคะ ไม่ใช่แจ้งข้อมูลให้ทราบอย่างเดียว แต่มีส่วนที่ต้องรบกวนคนอ่านว่าให้ทำอะไรให้เราด้วย ก็คือช่วยใส่เครื่องแบบของบริษัทด้วยนะ แล้วก็ prepare for the speech ก็คือให้เตรียมตัวสำหรับการพูดด้วยนะคะ แปลว่าในที่ประชุมจะต้องแบบมีการพูดนำเสนออะไรสักอย่าง ใช่ไหมคะ ให้สมาชิกเนี่ย หนึ่ง ใส่ชุดบริษัท สอง เตรียมตัวสำหรับการพูดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้เป็นส่วนที่ผู้เขียนอ่ะเขาอยากจะแจ้งให้ผู้อ่านอ่ะเตรียมตัวหรือทำตามนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตรงเนื้อหาหลักๆที่จะต้องมี หนึ่ง คือรายละเอียดค่ะ ทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหน ส่วนที่สอง หากมีอะไรที่ต้องการรบกวนให้ผู้อ่านทำตาม ขอความร่วมมืออะไรก็ตาม เขียนลงไปด้วยนะคะ และส่วนสุดท้ายค่ะนะคะ signature หรือว่าส่วนของลายเซ็นนะคะ ใส่ลายเซ็นลงไปด้วย ตรง from ตัวนี้นะคะ เน้นย้ำนิดหนึ่งตรง from ตัวนี้นะคะ ตรง to กับ from ถ้าเขาแจ้งเป็นตำแหน่ง ตำแหน่งในที่ทำงานมาให้ใส่ตำแหน่งในที่ทำงานนะคะนักเรียนนะคะ ลายเซ็นหรือว่าชื่อจริงของเราจะมาใส่ข้างล่างนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวส่วนต่อไปเราจะมาพูดถึง memos form นะคะ นี่เป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ ในส่วนแรกที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้ to from subject แล้วก็ date ในส่วนนี้เนี่ยเราจะเรียกเขาว่า heading หรือว่าส่วนหัวของ memo นะคะ แบบฟอร์มแรกเลยคือส่วนหัวของ memo จะเขียน memo ต้องมีรายละเอียดตามนี้นะคะ ส่วนที่สอง body ส่วนของเนื้อความนะคะ และส่วนสุดท้าย signature นะคะ ลงนามหรือว่าการลงชื่อเซ็นชื่อนะคะอ่าวันนี้ก็ครอบคลุมทั้งหมด สี่ หัวข้อแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะจะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะคะ ขอให้ติดตามชมกันนะคะนักเรียน ก็เจอกันครั้งหน้าค่ะ See you next time.